เราจะเป็นอันดับหนึ่งได้ไหมมังกรน้ำแข็งชนกับมังกรน้ำแข็งจะให้รู้กันหน่อยดิว่าใครคือมังกรน้ำแข็งตัวจริงทำการต่อสู้มาโอเคเจอกันหน่อยฮูลาวาลัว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 ไปได้ว้าว แซ่บเข้าไปเป็นไงล่ะ สวีดัสสวัสดีครับชมท่านอยู่กับผม ดูดแหนมอยู่กับเรื่องของเจ้าเก่าราเดิมกับเกม Lords Hooray นะครับผมนะต้องบอกก่อนว่าครั้งนี้แล้วได้ทำการโชว์ไปนะฮะที่เราเปิดได้เป็นมังกรเทวดามังกรโลกาสุดโหดนะฮะถ้าเหลือมันจะมีอย่างนี้ขึ้นเลยครับผมนะนี่ไง เฮ้ยตัวนี้โคตรโหดโอ้โหมังกรโลกาแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ให้ดูนะครับผมนะซึ่งผมใช้เป็นมังกรน้ำแข็งอยู่แล้ววันนี้บอกเลยว่าผมระดับ 75เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เรามาเล่นถึงด่าน 25-1 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะซึ่งเราฟันฝ่าอุปสรรคมาค่อนข้างที่จะนานมากจริงๆท่านผู้ชมเพราะว่าแต่ละด่านเนี่ยบอกเลยว่าต้องใช้ความพยายามแล้วก็ต้องใช้ step และใช้สมองนิดนึงนะในการผ่านมานะฮะสิ่งสำคัญเลยคือเกมนี้แจกเพชรค่อนข้างเยอะมากคุณมาดูที่ลงชื่อก่อนนะครับผมนะทางลงชื่อคุณเห็นไหมครับว่าผมเนี่ยเล่นตั้งแต่วันที่1เขามี 1,000 เพชรนะครับและทุกครั้งที่คุณรับของเนี่ยเขาจะให้ดูโฆษณาครั้งหนึ่งนะคุณก็ทำการดูไปคุณจะได้เป็นคูณ2นะครับผมนะเนี่ยเพชรคูณ2ได้เพชรแล้ว 4,000 เห็นไหมครับซึ่งเพชรค่อนข้างเยอะมากจริงครับแล้วก็ลบผ่านนี่คือจะได้เป็นแต่ละวันไปครับผมนะเป็น500เพชร500เพชรอะไรเงี้ยคือได้เพชรค่อนข้างที่เยอะมากจริงครับผมแล้วก็ทั้งเรื่องของทางภาระงานนะครับผมนะภาระงานคุณสามารถที่จะไปใช้ได้ทุกวันนะโดยการที่คุณก็ถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีตัวละครคุณก็กดคลิกกำหนดได้เลยนะครับผมนะคลิกกำหนดก็คือเขาจะ mark ตัวละคร auto แล้วคุณก็รอครับผมนะไม่นานครับผมเห็นไหมแค่2ชั่วโมง47นาทีคุณจะได้150เพชรครับผมอย่างเช่นอันนี้100เพชรครับคุณก็นำตัวละครที่คุณมีในเซตครับผมนะยัดใส่เข้าไปได้เลยครับผมนี่ตัวนี้ภารกิจนี้เห็นไหมเราได้ง่ายๆเลยครับทั้งหมด350เพชรเราได้มาแล้วนะครับผมนะเนี่ยถ้าหากว่าคุณต้องการเงินอีกคุณก็สามารถที่จะมากดรับได้เรื่อยๆครับผมนะเนี่ยกดภารกิจไปเรื่อยๆแต่ว่าบางทีเนี่ยภารกิจบางอันเราไม่สามารถทำได้เพราะว่าฮีโร่ของเรา monster ของเราเนี่ยมีไม่ครบเห็นไหมเราก็ไม่สามารถทำได้เราก็ไม่จำเป็นต้อง refresh นะเพราะว่าเขาเสีย50เพชรเราไม่ต้องรีนะเราก็เอาตามที่เรามีภารกิจที่เรามีนะครับผมนะส่วนเรื่องต่อไปที่คุณจะได้ฟรีๆอีกก็คือจะเป็นใบอัญเชิญนะครับผมเนี่ยเขาบอกว่าผ่านชั้นที่40 ของโหราศาสตร์ tower นะครับคุณจะได้1ใบเห็นไหมครับผมนะอันนี้ก็คือผมอยู่ที่38แล้วทับ40เห็นไหมแล้วก็ภารกิจรายวันคุณจะได้อีกเห็นไหม2ใบนี่ผมได้มาครับผมซึ่งคุณก็ทำภารกิจให้ครบ10อันนะครับอันนี้คือง่ายมากครับผมนะคุณก็ดูว่าใช้ตัว raid 1ใบในวันนี้อะไรเงี้ยคือคุณก็สามารถที่จะกดไปทำได้เลยนะครับอย่างเช่นนะคุณอยากจะรู้วันนี้ทำยังไงคุณก็กดไปยังเลยเขาก็จะมาทันทีเห็นไหมครับผมนะรายวันไปยังไงคุณก็กดไปยังเลยเขาก็จะไปทันทีนะครับผมอันนี้คือง่ายมากแล้วก็เรื่องของวัตถุโบราณเนี่ยคุณเล่นเผ่าไหนเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับอันนี้เวลาคุณเล่นไปแต่ละด่านแต่ละด่านเขาจะ drop วัตถุโบราณมาให้คนนะแล้วคุณก็นำวัตถุโบราณต่างๆเนี่ยมาทำการอัพแต่ละเผ่านะครับผมนะหลังจากที่คุณอัพดาวไปที่เรียบร้อยแล้วคุณอย่าลืมนำลาวานะครับมายัดใส่เข้าไปใน อุปกรณ์ชิ้นนั้นด้วยนะครับถ้าหากว่าคุณไม่ยัดเนี่ยก็จะได้ status ค่อนข้างจะน้อยหน่อยแต่ถ้าหากว่าคุณยัดไปด้วยเนี่ยก็จะ status ค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับผมตอนนี้ผมก็ถ้าสมมติคุณจะยัดลาวาคุณก็กดคลิกคลิกใส่ได้เลยแต่ว่ามันถึงขีดสุดแล้วเห็นไหมครับผมยัดจนสุดทุกอันแล้วนะครับผมนะมันก็เลยแบบไม่สามารถที่จะยัดเพิ่มได้นะครับผมนะอันนี้คือสุดยอดมากๆจริงตรงนี้ก็อย่าลืมกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะวิธีการหาก็ง่ายๆคุณจะไปเปิดการสุ่มโหราศาสตร์ก็ได้หรือว่าคุณจะเล่นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมนะโอเคส่วนต่อไปคือการส่งเสริมการส่งเสริมนี่ก็คือเป็นเหมือนส่งเสริม monster เห็นไหมครับสมมติว่าคุณอยากจะให้ monster ตัวไหนเนี่ยโหดมากขึ้นเก่งมากขึ้นคุณก็สามารถที่จะคลิกได้ครับผมดูแต่ละเผ่าพันธุ์ว่าเผ่าพันธุ์ตัวไหนเนี่ยสามารถที่จะส่งเสริมให้โหดขึ้นแล้วก็เถื่อนขึ้นได้บ้างครับผมนะอย่างเช่นตัวนี้คุณก็ต้องดูว่าคุณมีอุปกรณ์หรือเปล่าอุปกรณ์พวกนี้คือคุณต้องไปหานะครับผมนะพวกวัตถุดิบเนี่ยอันนี้แล้วก็เพชรรายวันก็มารับตรงร้านค้าได้อีกนะครับผมนะแล้วก็เรื่องของ skin นะฮะ skin คุณก็สามารถที่จะมารับที่รูปลักษณ์ได้เห็นไหมรูปลักษณ์ skin ก็จะมีทุกๆวันนะครับผมนะและเพชรเขาแจกฟรีเยอะไม่ต้องห่วงคุณสามารถที่จะซื้อได้สบายอยู่แล้วโดยที่คุณไม่ต้องเติมสักบาทนะครับผมนะส่วนการอัญเชิญที่ผมบอกครับผมนะเวลาคุณอยากจะอัพการนิฐานส่งเสริมนะครับส่งเสริมฮีโร่ของคุณเนี่ยคุณก็มาที่หีบตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปเปิดฟรีเนี่ยสามารถเปิดได้ทุกวันนะเพียงแค่คุณดูโฆษณาง่ายๆเลยแล้วก็โหราศาสตร์อัญเชิญเนี่ยครับผมนะคุณก็มาเปิดฟรีพอคุณมาเปิดเสร็จปุ๊บมันจะมีโอกาสได้ของต่างๆนานาเห็นไหมครับผมนะได้เป็นพวกเพชร 10,000 เพชรนี่ก็มีโอกาสได้แต่ว่าแค่ 0.5% นะครับผมนะแล้วก็หินลาวานะครับผมนะแล้วก็พวกลูกกวาดแล้วก็เป็นต่างๆนานานะครับผมนะอัญมณีว่างเปล่าสุราวิเศษ unit มหากาพย์นะหน่วยยอดเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยคือจะได้ค่อนข้างที่เยอะมากๆจริงๆครับอุปกรณ์ต่างๆนะคือสามารถสุ่มได้ที่นี่เลยนะครับผมนะซึ่งผมก็ได้ทำการสุ่มไปค่อนข้างเยอะมากแล้วครับผมนะส่วนกองทัพของผมนะครับกองทัพมาดูครับกองทัพจะมี5เผ่าพันธุ์ด้วยกันผมจะอธิบายแบบรวดเร็วทันใจจับไข่ป.6ครับผมนะอันแรกนะครับผมนะเป็นเผ่ามนุษย์อัน2คือเผ่าออกอัน3คือเอลฟ์อัน4ปีศาจและอัน5ดินแดนขั้วโลกครับผมก็คือเผ่าหิมะนั่นเองนะชนเผ่าหิมะนี่ค่อนข้างที่จะโหดและโกงมากนะครับเดี๋ยวมาอธิบายก่อนว่าตัวละครที่ผมใช้ถามว่าใช้อะไรบ้างมาดูที่รูปแบบนะครับผมนะตัวละครที่ผมใช้เนี่ยเป็นเซตนี้เลยครับผมนะเซตเป็นเจ้าหญิงก่อนนะเจ้าหญิงฮิวคนนี้ครับผมจะเป็นเจ้าหญิงที่เอาไว้สำหรับฮิวนะครับผมนะเขาเรียกว่าตัวละครอะไรนะผมไปอ่านชื่อกันนะครับผมนะติดตัวนี้เลยครับผมนะเป็นสวดมนต์แสงจันทร์ครับผมนะก็คือเป็นเจ้าหญิงเอลนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ตัวที่2เป็นเจ้าลาวาครับผมนะเป็นแมกมาลาวาไทนี่และตัว3คือวัวบ้าคลั่งส่วน4คือเป็นนักธนูเอลนะครับผมแล้วก็เป็นตัวฮีโร่ผมใช้เป็นมังกรน้ำแข็ง
Okay.
แล้วก็เป็นหอคอยผมใช้เป็นหอคอยน้ำแข็งเช่นกันนะครับผมนะข้อดีของหอคอยน้ำแข็งเนี่ยคือเวลาเรากดแล้วมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยยืนแข็งครับผมนะเกิดอารมณ์มีอารมณ์มากขึ้นแต่ผมแนะนำนะครับผมนะคุณจะใช้เป็นถ้าคุณไม่มีตัวเอลตัวนี้นะครับผมนะไม่มีเจ้าหญิงเอลคุณสามารถใช้ลูกบอลเอลได้ลูกบอลเอลนี่ค่อนข้างจะช่วยเยอะเหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่าผมจะใช้ลูกบอลเอลให้ดูแล้วกันนะครับผมนะให้ดูก่อนแล้วกันนะโอเคเราใช้เซตนี้นะครับผมนะซึ่งเซตนี้เวลาคุณจะเล่นนะครับผมนะแนะนำว่าให้เปิดด้วยวัวบ้าคลั่งครับผมนะซื้อเงินซื้อดวงวิญญาณให้ได้วัวบ้าคลั่งก่อนเสร็จปุ๊บคุณก็เอาลูกบอลเอลออกไปแล้วตามด้วยเจ้าลาวานะครับผมนะแล้วก็ธนักธนูเอลนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมมาดูนะครับว่าเจ้าลาวาเขาชื่อว่าอะไรหรือเปล่านี่เขาชื่อว่าผู้ลาวานะครับผมแล้วก็เป็นนักธนูเทวดานะครับผมนักธนูเทวดา แล้วก็ วิญญาณผู้กล้าเจ้าวัวบ้าคลั่งครับผมนะแล้วก็มังกรน้ำแข็งและลูกบอลหิ่งห้อยนะครับผมโอเคเรามาทำการเริ่มด่านที่ 25-1 กันเลยดีกว่านะครับผมนะด่านที่ 25-1 ต้องบอกก่อนว่าเราต้องดูก่อนนะครับว่าตัวละครของเขาเนี่ยของศัตรูเนี่ยมันโหดขนาดไหนซึ่งคุณสามารถที่จะคลิกดูได้นะครับผมแล้วก็มาดูว่าเขามี skill อะไรบ้างศรัทธาลุกโชนคุณกดบวกด้านขวาตรงนี้ครับผมเห็นไหมมีโอกาส 10% ขว้างหอกอีกด้ามนะครับอีก 15% ขว้างหอกอีกด้ามและ 20% ขว้างหอกอีกด้ามซึ่งก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับผมนะส่วนเจ้ามังกรโคโดเนี่ยคือค่อนข้างจะโหดมากเพราะว่าเขามี skill เขมือบนะครับโอกาสก็คือเป็นโจมตี1ครั้งศัตรูภาคพื้นดินเนี่ยมีโอกาสที่ 20% ที่จะกลืนศัตรูตัวแรกที่ไม่ใช่ฮีโร่นะคือแดกเข้ามาเลยงุ่มเข้ามานี่คือความโหดแล้วก็ 35% โอกาสกลืนศัตรูที่เจอตัวแรกที่ไม่ใช่ฮีโร่นะ 65% นะครับผมโอกาสที่จะโหดมากจริงๆท่านผู้ชมนะครับ ส่วนฮัสกานี่ก็ไม่น่ากลัวนะครับผมนะส่วนบ้านของเขาก็เป็นสังเวียนก็ไม่ค่อยน่ากลัวเช่นกันเขาจะปลดปล่อยกรงขังเพื่อจับคนศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดก็ประมาณนั้นแค่นั้นเองนะฮะเราทำการต่อสู้เลยนะครับผมนะมันเป็นเกมการเหมือนป้องกันฐานนะครับขั้นแรกคุณทำการซื้อเงินก่อนนะครับผมแล้วก็ปล่อยวัวบ้าคลั่งออกมาครับผมนะหลังจากปล่อยวัวบ้าคลั่งก็ปล่อยหิ่งห้อยมาวัวบ้าคลั่งเราจะโดนแดกไหมวัวบ้าคลั่งเราโดนแดกเราก็สู้ได้อยู่นะครับผมเนี่ยเราได้สู้ได้อยู่ครับผมนะเอวมาครับผมนะโอเคเอวไปแล้วก็ทำการใส่น้ำแข็งไปครับผมนะวัวบ้าคลั่งปล่อยต่อเราอย่าเพิ่งยอมนะครับเราไม่มีทางแพ้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ซื้อเงินไปแล้วทีนี้ต่อไปก็ลองเงินมาเราปล่อยมังกรยัดเข้าไปเลยนะฮะมังกรน้ำแข็งมาเลยทีนี้เราชนะแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมนะซึ่งมังกรน้ำแข็งจะโกงมากจริงแล้วก็ปล่อยหิมะมาอีกใครออกมาก็โดนหิมะแช่แข็งก็ชนะใสๆหัวใจสี่ดวง แดกเข้าไปแล้วเป็นไงล่ะพี่น้องเอ๋ยคือเรา easy มากๆชนะแบบ easy มากๆจริงๆครับผมนะอันนี้ก็เป็นด่านแต่ละด่านนะเวลาคุณเล่นเนี่ยเวลาคุณได้รับชัยชนะแล้วก็จะมีของรางวัลข้างบนนะครับผมนะแต่ละ wave ถ้าหากว่าคุณชนะได้30ดาวเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็จะได้อีกใช่ไหมใบอัญเชิญอีก5ใบนะแล้วก็ถ้าหากว่าชนะ20ดาวได้เพชรอีก500เพชรครับผมเห็นไหมคือมันแจกเพชรเยอะมากเพชรเนี่ยคุณจะได้เป็นหมื่นๆหลายๆหมื่นเลยนะครับผู้ชมเรามาที่แผนที่นะถ้าหากว่าคุณอยากจะได้ใบอัญเชิญฟรีอีกคุณมาที่ซ้ายล่างตรงนี้นะครับผมจะมีอยู่หลายๆฟังก์ชันนะครับผมนะอย่างเช่นฟังก์ชันหอคอยพยากรณ์นะครับคุณกดเข้าไปหอคอยพยากรณ์เนี่ยจะมีรางวัลถ้าหากว่าคุณไปถึงชั้นที่40รางวัลก็จะเป็นเห็นไหมครับผมนะเป็นใบอัญเชิญอีก5ใบเราจะมาเล่นให้ดูถึงชั้น40กันนะครับผมผมจะทำการเปลี่ยนเจ้ากาจิ๋วออกนะครับผมนะหลังจากเอาเจ้ากาจิ๋วออกผมก็ใช้เป็นเจ้าหิ่งห้อยนะครับเจ้าลาวาครับพูดลาวาแล้วก็เจ้ากระทิงดุนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเอลนะครับผมนะ4ตัวนี้ทำการสู้ชั้น40ครับผมนะดูครับเราจะได้5ใบแบบฟรีๆครับผมนะทำการกดไปครับผมนะกดไปอีกทีหนึ่งครับผมนะวัวบ้าคลั่งออกมาตัวแรกแล้วหิ่งห้อยเดินตามครับผมเสร็จปุ๊บเอาลาวาเดินตามแล้วกดซื้อต่อครับผมนะกดซื้อต่อแล้วตามด้วยเอลครับผมนะลูกธนูเอลเทวดา เอลเทวดามาทับหลังเรียบร้อยตอนนี้มังกรยังไม่ต้องใช้ปล่อยหิมะลงมาครับผมเรียบร้อยครับผมชนะใส่หัวใจ4ดวงแบบ easy ครับผมนะท่านผู้ชมเราปล่อยผู้ลาวามาอีกรัวๆผู้ลาวามาอีกรัวๆเห็นไหมผู้ลาวาจะมีเวลาที่เขาจะละลายแล้วก็ปล่อยลูกๆออกมาครับผมนะเป็นลูกๆเป็น2ตัวทีนี้จะโจมตีแรงขึ้นแล้วโหดมากครับท่านผู้ชมเนี่ยคือความบ้าคลั่งของผู้ลาวาเลยนี่ครับผมนะเป็นระดับ 76เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ก็คือเราจะได้เป็นใบอัญเชิญฟรีๆอีกนะครับเมื่อคุณเล่นได้เล่นชนะนะครับแล้วก็มาที่แผนที่ต่อนะครับเราไปที่ประตูแห่งความมืดประตูแห่งความมืดจะมีเรื่องของรางวัลนะครับถ้าหากว่าคุณชนะรางวัลทั้งหมดเนี่ยคือคุณอยู่ได้จนคะแนน300นะครับคุณก็จะได้อีก5ใบครับผมเห็นไหมครับผมเป็นใบอัญเชิญอีก5ใบแล้วก็เพชรอีกต่างๆนานานะครับผมนะแล้วก็เป็นพวกสุ่มวัตถุโบราณต่างๆนะครับผมโอเคเราทำการต่อสู้ซึ่งตรงนี้จะยากนิดนึงนะถ้าหากว่าคุณมีเลเวลเยอะเนี่ย monster ที่ออกมาจากประตูมืดมนเล็กๆเนี่ยก็จะโหดมากขึ้นด้วยท่านผู้ชมนะครับโอเคเรามารอก่อนนะขั้นแรกคือซื้อยับยับไปก่อนนะครับผมนะซื้อของแบบยับยับไปก่อนนะครับผมโอเคซื้อไปก่อนครับผมเห็นไหมซื้อเงินไปก่อนนะซื้อเงินไปก่อนจังหวะซื้อเงินมาโอเคมี monster มาแล้วก็ปล่อยไปครับผมนะปล่อยเจ้าลาวาออกมาครับผมนะผมลืมเอาหิ่งห้อยผมลืมเปลี่ยนหิ่งห้อยมาว่ะแค่เจ้าลาวาตัวเดียวก็ชนะขาดแล้วนะครับผมนะแค่เจ้าลาวาตัวเดียวก็ชิลแล้วเห็นไหมเจ้าลาวาเราแตกพ่ายไป2ตัวทีนี้แล้วก็ชิลเหมือนเดิมครับผมเห็นไหมยังสู้ได้ขนาดลาวา2ตัวยังพอสู้ไหวนะครับผมเรารอก่อนนะครับนี่เรารอเจ้าลาวาพ่นไปครับผมนี่พ่นไปเห็นไหมเจ้าลาวาเราโหดครับผมนะลาวาไปไอ้เจ้านี้จะ wind walk ครับผมไม่ wind walk ไม่เป็นไรเราเอาวัวบ้ามาดักวัวบ้ามาดักโอเควัวมาครับผมนะวัวมาวัวต่อสู้เจ้าลาวามาตัวที่2ครับผมนะโอเคสวยครับวัวเป็นคนแทงนะแล้วก็เจ้าหญิงเอลเนี่ยเป็นคนฮิวนะครับเขาจะคอยฮิวให้ตลอดเวลาเห็นไหมครับ พอวัวแทงเสร็จปุ๊บเห็นไหมสังเกตว่าผู้ลาวาของเราก็จะโจมตีครับผมโจมตีตัวที่ อยู่ข้างหน้านะโจมตีอยู่ข้างหลังอ่ะอยู่ข้างหลังวัวบ้าเห็นไหมครับผมเนี่ยเอลผมจะมีตัว sup ยิงหลัง2ตัวเห็นไหมครับผมนะซึ่งตัวที่ผมใช้ยิงก็จะเป็นผู้ลาวากับเป็นนักธนูเทวดานะครับผมเห็นไหมครับยิงไปรอบนี้เราปล่อยมังกรน้ำแข็งออกมาแล้วนะครับผมนะเพื่อที่เราจะได้ไม่แพ้โอเคเราปล่อยน้ำแข็งลงมาครับผมมังกรน้ำแข็งเราสู้หน่อยครับผมมังกรน้ำแข็งเราสู้หน่อยโอเค wave 7แล้วครับเราต้องรีบกระหน่ำ summer sale monster เราออกมานะครับผมนะนี่โดนพ่นไปครับผมนะโอเคแทงมาครับแทงมาโอเคสวยครับมังกรได้รับการ heal อยู่มังกรได้รับการ heal อยู่ตรงนี้อีนี่เดินไอตัวนี้คือจะค่อนข้างโกงมากเพราะว่าเขาจะเดินทะลุโลกาไปเลยครับผมนะนี่คือความอันตรายนี่คือความอันตรายครับผมนะนี่คือความอันตรายอู้มันตีบ้านเราทีเดียวแทบแตกครับผมเห็นไหมฮะตีบ้านเราทีเดียวแทบแตกอยากให้มันตีอีกทีอยากให้มันตีอีกทีโอเคสวยครับผมนะยังเรายังชนะอยู่มีโอกาสชนะอยู่เพราะว่ายังไม่จบครับเกมยังไม่จบที่เราโอ้โหมึงรัวโอ้โหมึงรัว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 อย่ารัวอย่ารัวอย่ารัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านแตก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 เรายังไม่แพ้เรายังไม่แพ้โอเค0 วิสบายสบายครับผมยัดเข้าไปเป็นไงครับผมคือ0 วิเราได้เป็น MVP แล้วก็คะแนน clean อีก232นะซึ่งเรากำจัด monster ช้านิดนึงนะคะแนนอาจจะไม่300เต็มแต่ว่าเราก็ยังได้ใบอัญเชิญกับเพชรค่อนข้างเยอะอยู่ดีนะครับผมนะโอเคเรามาดูที่รางวัลเห็นไหมครับผมเนี่ยใบอัญเชิญคือคะแนนของเราเนี่ยได้แค่180ซึ่งเราก็ได้ใบอัญเชิญอยู่ดีครับผมเป็น3ใบนะครับไม่เป็นไรครับผมเราไม่ได้คะแนน300ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ยังได้อยู่นิดหน่อยนะครับซึ่งประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ อันต่อไปเลยครับเป็นแผนที่ต่อไปเป็นดินแดนมายา ดินแดนมายานี่จะได้เยอะมากจริงๆครับผู้ชมนะครับดินแดนมายาก็มีอัน1อัน2อัน3อัน4อัน5อัน6อัน7นะแล้วก็ไปดูที่รางวัลนะผมขออภัยในเสียงรบกวนล่วงหน้าและขออภัยในคำหยาบล่วงหน้านะเห็นไหมเขาบอกว่าถ้าหากว่าคุณชนะความยากระดับ7เป็นครั้งแรกคุณจะได้รับไปเลยครับผมนะเป็นเพชร100ครับแล้วก็ทองอีก 35,000นะครับแล้วก็เป็นใบอัญเชิญ5ใบไปฟรีๆนะครับ
Okay.
ซึ่งระดับ7เนี่ยแต่ละระดับ1ระดับ2ระดับ3เนี่ยระดับ1ก็เป็น monster level 10ระดับ2ก็20ระดับ3ก็30อย่างเงี้ยจนระดับ7ก็เป็นเลเวล70แล้วก็ผมมี monster ที่เป็นเลเวล75อยู่แล้วนะก็พอจะสู้ไหวพอจะไปวัดไปวาได้แต่ว่าเราจัดทัพก่อนนะทัพที่ผมใช้ก็เป็น basic เลยนะครับผมนี่เป็นวัวเจ้าลาวาผู้ลาวาครับเป็นวัวบ้าแล้วก็นักธนูเทวดาโลกาภิภพครับผมนะส่วน skill ติดตัวที่เราเอาไปครับผมนะเราจะนำเป็นอันนี้ครับผมนะบุกดวงใจพายุเพื่อลวงศัตรูครับผมนะทำการสวมใส่ไปครับผมเนี่ยกดสวมใส่อัน2ก็จะเป็นเพิ่มนะครับผมเขาเรียกว่า cooldown นะเพิ่ม cooldown ลด cooldown ของหอคอยลงนะครับส่วนอัน3ก็มีอยู่อันเดียวที่ผมใช้ได้ก็คือได้รับทองมากขึ้นอันนี้นะครับผมนะโอเคทำการต่อสู้ไปดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะทัพนี้ของผมซึ่งมันเป็นทัพที่ค่อนข้างโหดมากนะครับผมนะถามว่าโหดขนาดไหนโอเคเดี๋ยวรอดูนะครับโอเคผมปล่อยวัวบ้าไปก่อนปล่อยลาวามาเอลแล้วก็ปล่อยทีเดียวเลยนะครับดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับซึ่งมังกรน้ำแข็งเนี่ยเขาจะคอยยิงครับผมถ้าหากว่าเขาได้โอกาสพ่นน้ำแข็งเมื่อไหร่ศัตรูก็จะทำการแข็งโป๊กแข็งโป๊กเลยนะครับท่านผู้ชมนี่วัวบ้าของเราเนี่ยต่อให้วัวบ้าเราโดนโจมตีเห็นไหมครับผมนะเอลข้างหลังเนี่ยยืนข้างหลังก็จะคอย heal support ตลอดเวลาเห็นไหมครับผมเห็นไหมครับ นี่คือความโกงของเขานะครับผมนี่เอลจะคอย heal เห็นไหมเนี่ยเอลจะคอย heal ตลอด นี่คือความโกง สุดนะครับบอกแล้วว่าเดือดสุดเป็นไงครับท่านผู้ชมนี่คือความเดือดสุดจริงๆผมพูดเลยนะครับมาดูที่รางวัลคุณก็ได้รับอีกครับผมนะเป็น5ใบอัญเชิญอีกแล้วนะครับได้ใบอัญเชิญฟรีๆนะครับผมอีกแล้วแผนที่ต่อไปครับผมนะเมื่อกี้เราไปที่ดินแดนมายาต่อไปก็คือเป็นการล่าค่าหัวนะครับผมนะล่าค่าหัวนี่ง่ายๆเลยครับผมนะเขาจะมี monster ให้เราเลือกนะครับผมนะซึ่งคุณก็ต้องอัพเองนะครับผมอย่างเช่นเนี่ยเขาจะให้เลือกเห็นไหมหอคอยเนี่ยจะมีเฉพาะแค่ I am good นะส่วนฮีโร่เนี่ยก็จะได้ใช้แค่ได้มังกรกับเจ้าเสือน้อยนะครับผมนะแล้วก็ทหารเนี่ยสามารถเลือกได้แค่นี้เห็นไหมครับผมเลือกได้ตามที่เขาให้เลือกนะครับแต่ผมบอกเลยว่าผมชนะค่อนข้างที่จะน้อยมากนะในโหมดนี้โอเคเดี๋ยวจะมาลองดูว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับผู้ชมโอเค let's go ครับผมนะไปครับนี่ผมใช้ทหารตามนี้แล้วกันแล้วก็ทำการอัพเลเวลให้น้องด้วยนะครับอัพเลเวลให้ I am good ด้วยเพราะ I am good เนี่ยผมก็อัพมาจนประมาณ1ดาวแดงเหมือนกันนะ ถ้าถามว่าโหดไหมก็พอตัวนะครับผมนี่อ่ะนี่เป็นเอลนักฆ่านะเจ้าเอลนักฆ่านี่ค่อนข้างจะโหดมากเพราะว่า skill ของเขาก็คือจันทรารอบเลนนะศัตรูตัวแรกที่พบจะมองไม่เห็นและทำการโจมตี1ศัตรูภาคพื้นดินอันนี้คือโหดมากนะคือจะขี้ใส่ตัวแรกนั่นเองนะครับ
Okay.
แรงมากครับผมแล้วก็เป็นต้นไม้ผู้พิทักษ์ต้นไม้ผู้พิทักษ์นี่ก็พอใช้ได้นะครับผมโอเคครับวิธีการที่เราจะสู้กับล่าค่าหัวให้ได้นะครับผมนะผมแนะนำว่ามาถึงให้ซื้อก่อนเลยนะครับผมนะซื้อเป็นพรนางฟ้านะครับผมนะพอเราซื้อพรนางฟ้าเนี่ยพอเข้าไปแล้วเงินเราจะเต็ม 2,000 เราก็จับมังกรเทวดายัดก่อนตัวแรกเลยนะครับผมนะ ผมมีใบข้ามโฆษณานะผมก็เลยสามารถที่จะไม่ต้องดูโฆษณาได้เห็นไหมผมก็ซื้อยัดเลยครับผมมาถึงผมซื้อยัดเลยเห็นไหมฮะเอาดิมาดิมึงจะมาปะล่ะมึงจะมาปะล่ะโอเคมาถึงเรายัดเลยเห็นไหมฮะ มังกรเทวดาเราซัดเลยครับผมนะนี่คือความโกงครับผมนะคือความโกงกูไม่ต้องอะไรมากครับผมนะยิงไปเลยไอ้ยามาฟ้าผ่ามาแล้วไงมังกรเทวดาพ่นมังกรเทวดาพ่นพ่นไปดิครับผมนะพ่นไปดิครับ I am good มา3ตัวแล้ว I am good มา3ตัวแล้วลิงแล้วไงลิงแล้วสู้ปะล่ะลิงแล้วสู้ปะล่ะพี่ยิงไปอีกครับผมพี่ยิงหินไปอีกพี่ยิงหินไปอีกพี่ยิงหินมาอีกเอวมาครับผมเอวมาครับผมมังกรเทวดา2ตัวแล้วมังกรเทวดา2ตัวแล้ว I am good ตายหมด I am good ตายหมด I am good ตายหมดตอนนี้มังกรเทวดาเพิ่มยิงหินไปสู้อีก 75,000เจ้าลิงเจ้าลิงมาเกาเจ้าลิงมาเกาลิงไม่กลัวครับลิงไม่กลัวลิงไม่กลัวพี่ไม่กลัวลิงพี่มีเอลครับเอลมาคอยฮิวเอลมาคอยฮิวนักธนูเทวดามาต่อกูยิงระยะไกลครับผมนะข้างบนอุ้ยเขามีสปริงมาครับผมแต่เราก็ชนะใสๆหัวใจ4ดวงครับเป็นไงครับผู้ชมเราได้อีกครับผมเป็นใบอัญเชิญแล้วก็เพชรอีก100เพชรแบบ easy easy ง่ายๆเลยครับผมนะแล้วก็โหมดต่อไปคือโหมด Arena นั่นเอง Arena ที่เราจะต้องไปดวลครับผมนะก็คือจะเป็นการต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับซึ่งผู้เล่นคนอื่นเนี่ยถามว่าเขาโหดไหมเขาโหดมากจริงท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะพามาที่1กันนะครับผมนะซึ่งอันดับ1เขาเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้เห็นไหมครับผมนะถามว่าผมกลัวไหมผมก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าผมคือเทพลาอินผมเทพกว่าอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมรูปแบบเราออกเลยครับผมเราจัดทัพเดิมของเราครับผมนั่นก็คือเป็นบอลหิ่งห้อยนะครับผมแล้วก็เป็นผู้ลาวาครับผมแล้วก็เจ้าวัวกระทิงบ้าดุครับผมแล้วก็เป็นเจ้าเอลนั่นเองครับผมนะการที่เราจะเป็นอันดับหนึ่งถามว่าเราจะทำได้ไหมครับผมนะมันทำได้ถ้าหากว่าใจเรารักเรากดต่อสู้ไปเลยครับผมนะทัพของเขามีอะไรบ้างทัพเขามีผู้ลาวาเช่นกันครับผมแล้วก็มีเป็นเจ้าอัศวินแห่งฝันร้ายครับอัศวินแห่งฝันร้ายค่อนข้างที่จะโหดมากเพราะเวลาเราเขาตี monster เราเนี่ยเขาจะทำให้ศัตรูของเราเนี่ยสถานะกลัวครับผมนะแล้วก็ศัตรูเราจะเดินกลับนะครับผมนะแล้วก็ I am good เนี่ยมีโอกาสลากไม้ที่จะทำให้ศัตรูจะมีโอกาส 60% ครับผมนะผูกมัดศัตรูทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าเมื่อตายครับผมเวลาเขาตายก็จะแบบแข็งกันนะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับผมนะความโหดไม่เป็นสองรองใครคือสะบัดศีรษะหลังลงสนามและทำการกระโจนเข้าสู่ศัตรูอย่างรวดเร็วนะครับคือเขาจะวิ่งมาตีคีดอกแรงคือแรงมากครับผู้ชมครับเราจะเป็นอันดับหนึ่งได้ไหมมังกรน้ำแข็งชนกับมังกรน้ำแข็งอย่าให้รู้กันหน่อยดิว่าใครคือมังกรน้ำแข็งตัวจริงทำการต่อสู้มาโอเคเจอกันหน่อยมาถึงครับผมนะเลื่อนมาทางขวาซื้อเงินเลยครับเราซื้อเงินก่อนครับผมนะเขามีพูดมาวัวมาวัวมาแล้วก็บอลหิ่งห้อยมาครับผมนะลาวาครับพูดลาวามาต่อบอลหิ่งห้อยมารัวๆบอลหิ่งห้อยเขากระโจนมาแล้วกระโจนมาแล้วไม่กลัวครับผมเรามีบอลหิ่งห้อยครับผมนะเขาโจมตีมาวัวไม่ไปโดนแข็งไปโดนแข็งไปเรียบร้อยยังไม่ต้องถึงมือมังกรยังไม่ต้องถึงมือมังกรก็มีลูกๆกูฆ่าหมดแล้วลูกๆกูมาลูกๆกูมาลูกๆกูตีตีครับตีครับพูดลาวารัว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 ไปได้ว้าว แซดเข้าไปเป็นไงล่ะหนูเอ๋ยพี่บอกเลยว่าของจริงเนี่ยไม่ต้องพูดกับผมนะผมคืออันดับหนึ่งตัวจริงครับผมนะ อันดับหนึ่งของแท้ไม่สองรองใคร ตัวจริงผมบอกเลยว่าผมตัวจริงนะครับ และอยากให้ผมทำอะไรในเกม Lords Hooray อีกสามารถที่จะคอมเมนต์ได้เช่นกันแล้วเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้อยากลาไปก่อนกับ Lords Hooray ครับผมนะสุดยอดมากๆจริงๆครับผู้ชมอยากให้ผมสอนทำเซตไหนเซตอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกได้ละกันเดี๋ยวผมจะมาสอนทำนะครับผมอยากให้ผมมาส่งอีกก็สามารถที่จะบอกได้ละกันแล้วเจอกันนะผมนะเพียงแค่คุณกด Like Subscribe นั่นก็หมายความว่าคนนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนเกม Lords Hooray ครับผมสวัสดีครับ วู้ แดง เด็ดสุด